โอ้โห ดูไม้สวยๆฮะ ดอกสีขาวๆสวยงามมากๆเลย ก็เป็นไม้มงคลนะ ตระกูลที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะ นี่ก็คือ กวักแม่ทองใบฮะ ปลูกอยู่ริมคลองฮะ สวยงามฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ นี่ก็มีดอกไม้สวยๆนะสีขาวๆ กลิ่นหอมด้วยนะหอมชื่นใจเลย นี่ก็คือ กวักแม่ทองใบฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองนะ โดยส่วนใหญ่เขาจะปลูกใส่ กระถางกันฮะ แต่โรงพยาบาลของเรามีพื้นที่เยอะก็เลยปลูกตาม สวนนะ ริมคลองบ้างนะ ตาม มุมข้างตึกอะไรบ้างนะแต่วันนี้พา มาชมเนี่ยก็คือ ริมคลองฮะ เนี่ยดอกสวยๆเลยกลิ่นหอมๆหอมชื่นใจจริงๆฮะเนี่ย ดูกลีบของเขาเห็นไหม มีกลีบอยู่หกกลีบนะ ดูแล้วสวยงามฮะ ก็เป็นไม้ที่ถือว่าปลูกง่ายนะฮะ กวักแม่ทองใบ ดูลักษณะใบของเขาก็เป็นใบยาวๆอย่างนี้แหละฮะ เหมือนลักษณะเหมือนดาบ นี่ก็เริ่มทยอยออกดอกกันเรื่อยๆนะก็จะแทง ช่อดอกตั้งออกมาอย่างนี้แหละฮะนะ แต่ก่อนเราก็เคยสงสัยเหมือนกันเอ๊ะมันก็เหมือนพลับพลึงนะ นะดอกก็คล้ายๆกับพลับพลึงนี่แหละ แต่ว่าความแตกต่างของเขาก็คือ เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินเขาจะไม่มีโคนขึ้นมานะจะไม่มีลำต้นขึ้นมานะ มีเป็นหัวอยู่ใต้ดินเหมือนพวกหัวหอมเนี่ยแหละ ดอกคล้ายๆกันนะสวยๆ ฤดูกาลนี้ก็เนี่ยนะออกดอกกันสวยงามนะ นี่ ก็ปลูก ปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติถึงเวลาเขาก็ออกดอกเองฮะนะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวดูกันใกล้ๆว่ามันสวยยังไงนะฮะ ดู สีขาวโอ้โหบริสุทธิ์สวยงามมากๆเลย มีหกกลีบนะเป็นกลีบเล็กๆนะ เนี่ยกลีบเล็กๆแล้วก็ห้อยออกด้านข้างนะนี่ มันแบะออกด้านข้างสวยๆเลย แล้วก็ยังมีกลีบด้านในเป็นสีขาวเนี่ย ยึด ตัวเกสรตัวผู้เห็นไหมฮะ เนี่ยกลีบที่มีเกสรตัวผู้อยู่ประมาณสัก หก หก หกช่อนะเนี่ยเกสรตัวผู้อยู่หกหกช่อ เกสรตัวเมียอยู่ตรงกลางเนี่ยอันเดียวเนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยมี ตุ่มๆอยู่อันเดียวนี่คือเกสรตัวเมียนะอยู่ตรงกลาง นี่แหละ สวยๆอย่างนี้มีกลิ่นหอมนะเนี่ย หอมโอ้โหเห็นแล้วชื่นใจแล้วกลิ่นหอมอ่อนๆดมแล้ว มีความสุข วันนี้นะเลยก็ พามาชมดอกไม้สวยๆกันนะฮะ เก็บมาฝากกัน นะ ไม่ว่าจะปลูกใส่กระถางก็ได้หรือว่าปลูกเป็นแปลงก็ได้นะ เนี่ยมาอย่างเงี้ย ปลูกเป็น แปลงนี่ก็ถือว่า ไม่ต้องดูแลกันเยอะ เขาก็ชอบความชุ่มชื้นทั่วไปนะก็ดินที่มัน ร่วนปนทรายอะไรเงี้ยนะ ชื้นแต่ไม่แฉะนะไม้พวกนี้ นี่ก็ทยอยออกดอกเนี่ย ตุมๆกันออกมาแบบนี้แหละฮะเนี่ยเนี่ยช่อที่ตุมๆเขา อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมดอกไม้สวยๆกันในสวนนี่แหละที่ชื่อว่ากวักแม่ทองใบครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ